หม่อมราชวงศ์มงคลชาย ยุคล หรือคุณชายเอี่ยว เป็นโอรสในหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคล กับวิยดาอุมารินทร์ คุณชายเอี่ยวเกิด 2 มิถุนายน 2517 ปัจจุบันอายุ 50 ปี สำเร็จการศึกษาด้านภาพยนตร์ จากมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนีย ลอสแอนเจลิส สหรัฐอเมริกา มีผลงานแสดงภาพยนตร์ และได้รับรางวัลสุพรรณหงส์ปี 2545 นักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยมจากเรื่องตะลุมพุก และรางวัลพระสุรัสวดีปี 2560 นักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยมจากเรื่องของขวัญตอนสัจจะธรณี สมรสกับมนรดายุคล ณ อยุธยา มีบุตรชาย 1 คนและบุตรสาว 3 คน คือ หม่อมหลวงเอวิตายุคล หม่อมหลวงอนุชายุคล หม่อมหลวงเอมิรินดายุคล หม่อมหลวงอมรดายุคล